EP 2001 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3336/2564 บริษัทพอพาน โจทก์ บริษัทกอไก่กับพวก จำเลย คดี สืบเนื่องมาจากศาลชั้นต้น พิพากษาตามสัญญาประนีประนอมยอมความ ให้จำเลยที่ 1ชำระเงิน 12,294,515 บาท 95 สตางค์พร้อมดอกเบี้ย 1,321,660 บาท รวมเป็นเงิน 13,616,175 บาท 94 สตางค์ให้แก่โจทก์ ภายในวันที่ 15 สิงหาคม 2555 หากผิดนัด ยินยอมให้โจทก์คิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี จากจำนวนเงินต้นที่ผิดนัด และให้โจทก์บังคับคดีได้ทันที ส่วน จำเลยที่ 2 ศาลชั้นต้นมีคำสั่งจำหน่ายคดีออกจากสารบบความเนื่องจาก โจทก์ถอนฟ้องคดีถึงที่สุดแล้ว แต่จำเลยที่ 1 ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา โจทก์ ขอให้บังคับคดีโดยให้เจ้าพนักงานบังคับคดี อายัดสิทธิเรียกร้อง ที่จำเลยที่ 1 จะได้รับจากการบังคับ ชำระหนี้เอาจากบริษัท กูสวิลแลนด์จำกัด รวมทั้งหลักประกัน เป็นที่ดินโฉนดเลขที่ 55989 ถึง 55993 ที่บริษัท PC Land จำกัด นำมาวางเป็นประกันหนี้ของบริษัทกู๊ดวิลแลนด์จำกัด ซึ่งจะต้องชำระหนี้ให้แก่จำเลยที่ 1 ตามคำพิพากษาในคดีแพ่งหมายเลขแดงที่พ.พาน 517/257 ของศาลจังหวัดนนทบุรี เพื่อนำมาชำระหนี้ตามคำพิพากษาในคดีนี้ให้แก่โจทก์ แต่เจ้าพนักงานบังคับคดีไม่ดำเนินการอายัดสิทธิเรียกร้องให้โจทก์ โจทก์จึงยื่นคำร้องขอให้ศาลชั้นต้น ออกหมายอายัดสิทธิเรียกร้อง หรือมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานบังคับคดีอายัดสิทธิเรียกร้องดังกล่าว ศาลชั้นต้นไต่สวนแล้วมีคำสั่งให้ยกคำร้อง โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับให้อายัดสิทธิเรียกร้องดังกล่าวตามคำร้องขอของโจทก์ ต่อมา วันที่ 20 มีนาคม 2562 โจทก์ยื่นคำร้องว่า โจทก์ได้รับชำระหนี้ตามสัญญาประนีประนอมยอมความจากจำเลยที่ 1 ครบถ้วนแล้ว จึงขอยุติการบังคับคดีแก่จำเลยที่ 1 และขอให้ศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกเลิกเพิกถอนหมายบังคับคดี ศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาตและแจ้ง เจ้าพนักงานบังคับคดีทราบ วันที่ 3 พฤษภาคม 2562 โจทยื่นคำร้องว่า โจทก์ตั้งเรื่องอายัดเงิน ที่ได้จากการขายทอดตลาดที่ดิน 5 แปลง ที่จำเลยที่ 1 นำยึดไว้ในคดีแพ่ง หมายเลขแดงที่พอผ่าน 517/257 ของศาลจังหวัดนนทบุรี เพื่อนำมาชำระหนี้ และเจ้าพนักงานบังคับคดีมีคำสั่งอนุญาตตามที่โจทก์ขอ ต่อมา จำเลยที่ 1 และบริษัทกู๊ดวิลแลนด์ จำกัดตกลงกันได้ เจ้าพนักงานบังคับคดีงดการขายทอดตลาดที่ดินไว้ก่อนและจำเลยที่ 1 เสนอชำระหนี้ส่วนที่เหลือแก่โจทก์จนครบจำนวน ต่อมาเจ้าพนักงานบังคับคดีอนุญาตให้จำเลยที่ 1 ถอนการยึดทรัพย์ และถอนการบังคับคดีในคดีแพ่งหมายเลขแดงที่พอพาน 517/257 ทำให้โจทก์ไม่อาจได้รับชำระหนี้จากการอายัดเงิน ที่จะได้จากการขายทอดตลาด และโจทก์ไม่อาจบังคับคดีโดยอาศัยสิทธิเรียกร้องของลูกหนี้ ที่จะอายัดหรือยึดที่ดินทั้ง 5 แปลงเพื่อขายทอดตลาดนำมาชำระหนี้แก่โจทก์ได้ จึงเป็นกรณีที่โจทก์ไม่อาจดำเนินการบังคับคดีแก่จำเลยที่ 1 ได้อีกต่อไป โจทก์ขอยุติการบังคับคดี โดยขอยกเว้น ค่าฤชาธรรมเนียมทั้งปวงในชั้นบังคับคดี ศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาตให้ยุติการบังคับคดี ส่วนคำขอยกเว้นค่าฤชาธรรมเนียม ชั้นบังคับคดีให้ยก โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ โจทก์ฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ ไม่โต้แย้งกันในชั้นนี้รับฟังเป็นยุติได้ในเบื้องต้นว่า ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาตามสัญญาประนีประนอมยอมความ ให้จำเลยที่ 1 ชำระหนี้พร้อมดอกเบี้ยแก่โจทก์คดีถึงที่สุดแล้ว แต่จำเลยที่ 1 ไม่ชำระหนี้ โจทก์ขอให้บังคับคดี โดยให้เจ้าพนักงานบังคับคดีอายัดสิทธิเรียกร้องที่จำเลยที่ 1 จะได้รับจากการบังคับชำระหนี้เอาจากบริษัท กู๊ดวิลแลนด์จำกัด และหลักประกันในคดีแพ่งหมายเลขแดงที่พ.พาน 517/257 ของศาลจังหวัดนนทบุรี ต่อมาจำเลยที่ 1 และบริษัทกู๊ดวิลแลนด์จำกัดตกลงกันได้ จำเลยที่ 1 ขอถอนการยึดทรัพย์และถอนการบังคับคดีในคดีแพ่งหมายเลขแดงที่พ.พาน 517/257 ของศาลจังหวัดนนทบุรี โจทก์จึงขอยุติการบังคับคดี ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์มีว่า โจทก์ต้องเสีย ค่าธรรมเนียมเจ้าพนักงานบังคับคดีกรณีอายัดเงินแล้วไม่มีการขายหรือจำหน่ายหรือไม่เห็นว่า โจทก์เป็นเจ้าหนี้ของจำเลยที่ 1 ตามคำพิพากษาตามยอมของศาลชั้นต้น และเป็น ผู้ขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีอายัดสิทธิเรียกร้องของจำเลยที่ 1 ที่จะได้รับจากการบังคับชำระหนี้เอาจากบริษัทกู๊ดวิลแลนด์จำกัด และหลักประกันในคดีแพ่งหมายเลขแดงที่พ.พาน 517/257 ของศาลจังหวัดนนทบุรี เพื่อนำมาชำระหนี้ตามคำพิพากษาในคดีนี้ให้แก่โจทก์ และเจ้าพนักงานบังคับคดีได้ดำเนินการอายัดสิทธิเรียกร้องดังกล่าวของจำเลยที่ 1 แล้ว การอายัดสิทธิเรียกร้องดังกล่าว จึงเกิดจากการกระทำของโจทก์เอง เมื่อต่อมาจำเลยที่ 1 และบริษัทกู๊ดวิลแลนด์จำกัดตกลงกันได้ จำเลยที่ 1 ขอถอนการยึดทรัพย์และถอนการบังคับคดีในคดีแพ่งหมายเลขแดงที่พ.พาน 517/257 ของศาลจังหวัดนนทบุรี โดยจำเลยที่ 1 เสนอชำระหนี้ตามคำพิพากษาส่วนที่เหลือแก่โจทก์จนครบถ้วน และโจทก์ตกลงตามข้อเสนอของจำเลยที่ 1 หลังจากนั้น โจทก์ได้รับชำระหนี้ตามสัญญาประนีประนอมยอมความจากจำเลยที่ 1 ครบถ้วนแล้ว จึงขอยุติการบังคับคดีแก่จำเลยที่ 1 และขอให้มีคำสั่งยกเลิกเพิกถอนหมายบังคับคดี ตามคำร้องลงวันที่ 20 มีนาคม 2562 ศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาต และแจ้งคำสั่ง ยกเลิกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีทราบ ย่อมมีผล ให้การบังคับคดีตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ที่ดำเนินไปแล้ว ถูกเพิกถอนไปด้วยเหตุเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา แจ้งเป็นหนังสือไปยังเจ้าพนักงานบังคับคดีว่า ตนสละสิทธิ์ในการบังคับคดี ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 292 อนุ 6 อันเป็นการถอนบังคับคดีนอกจากกรณีตามมาตรา 292 อนุ 1 และอนุ 5 ซึ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 169/2 วรรค 4 บัญญัติให้โจทก์ผู้เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ผู้ขออายัดเป็นผู้รับผิดในค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับคดี โจทก์จึงมีหน้าที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเจ้าพนักงานบังคับคดี กรณีอายัดแล้วไม่มีการขายหรือจำหน่าย ที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามคำสั่งศาลชั้นต้นให้ยกคำร้องของโจทก์มานั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ค่าฤชาธรรมเนียมในชั้นนี้ ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 169/2 ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติมาตรา 169/3 ให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษาเป็น ผู้รับผิดในค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับคดี โดยให้หักออกจากเงินที่ได้จากการยึด อายัดขาย หรือจำหน่ายทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษา หรือจากเงินที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้วางไว้ มาตรา 169/2 วรรค 2 ในกรณีที่มีการบังคับคดีแก่ ผู้ประกันในศาล ค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับคดีในส่วนนั้น ให้หักออกจากเงิน ที่ได้จากการบังคับคดีตามสัญญาประกัน มาตรา 169/2 วรรค 3 ในกรณีที่มีการบังคับคดีตามคำพิพากษาให้แบ่งกรรมสิทธิ์รวม หรือมรดกให้เจ้าของรวมหรือทายาท ผู้ได้รับส่วนแบ่งทุกคน เป็นผู้รับผิดในค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับคดี โดยให้หักออกจากเงิน ที่ได้จากการขายหรือจำหน่ายทรัพย์สินอันเป็นกรรมสิทธิ์รวมหรือทรัพย์มรดกนั้น มาตรา 169/2 วรรค 4 กรณีที่มีการถอนการบังคับคดีนอกจากกรณีตามมาตรา 292 อนุ 1 และอนุ 5 ให้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาผู้ขอยึด หรืออายัดทรัพย์สิน เป็นผู้รับผิดในค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับคดี ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 292 ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีถอนการบังคับคดีในกรณีดังต่อไปนี้ อนุ 1 เมื่อศาลได้มีคำสั่งให้ถอนการบังคับคดีเนื่องจากลูกหนี้ตามคำพิพากษา ยื่นอุทธรณ์หรือฎีกา และได้วางเงินต่อศาลเป็นจำนวนพอชำระหนี้ตามคำพิพากษาพร้อมทั้งค่าฤชาธรรมเนียม และค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับคดี หรือได้หาประกันมาให้ จนเป็นที่พอใจของศาลสำหรับจำนวนเงินเช่นว่านี้ มาตรา 292 อนุ 2 เมื่อศาลได้มีคำสั่งให้ถอนการบังคับคดีเนื่องจาก คำพิพากษาในระหว่างบังคับคดีได้ถูกกลับหรือถูกยก หรือหมายบังคับคดีได้ถูกเพิกถอน แต่ถ้าคำพิพากษาในระหว่างบังคับคดีนั้นได้ถูกกลับแต่เพียงบางส่วน การบังคับคดีอาจดำเนินการต่อไปจนกว่าเงินที่ได้รวบรวมได้นั้น จะพอชำระแก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา มาตรา 292 อนุ 3 เมื่อศาลได้แจ้งเจ้าพนักงานบังคับคดีทราบว่า ศาล มีคำสั่งอนุญาตให้พิจารณาคดีใหม่ ตามมาตรา 199 เบญจวรรค 3 และมาตรา 207 มาตรา 292 อนุ 4 เมื่อศาลได้มีคำสั่งให้ถอนการบังคับคดีตามมาตรา 293 มาตรา 292 อนุ 5 เมื่อลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้วางเงินต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อเป็นการชำระหนี้ตามคำพิพากษา พร้อมทั้งค่าฤชาธรรมเนียม และค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับคดี มาตรา 292 อนุ 6 เมื่อเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาได้แจ้งเป็นหนังสือไปยัง เจ้าพนักงานบังคับคดีว่า ตนสละสิทธิ์ในการบังคับคดี ในกรณีเช่นว่านี้ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษานั้น จะบังคับคดีแก่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาสำหรับหนี้นั้นอีกมิได้ มาตรา 292 อนุ 7 เมื่อเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาได้แจ้งเป็นหนังสือไปยังเจ้าพนักงานบังคับคดีว่า ตนขอถอนการบังคับคดี